BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นเครื่องจักรและเป็นพลังงาน ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยตัวเองหน่วยที่เล็กที่สุด ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เกิดขึ้นแรก เป็นต้นแบบ ของ หน่วยต่างๆ BARAMI สามสิบทัศ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ เกิดเป็นนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้าง พระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยสร้างคุณยายอาจารย์มหารัตนบชิกาจารย์นกยูง สร้าง ทุกท่อฐานบุญ สร้างชาวศิวิไลสร้างประเทศชาวศิวิไล สร้างยุคชาวศิวิไล สร้างนิพพานธรรมใหญ่ เป็นนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่ ด้วยการทำงานของการดึงดูดบ่อเกิด โดยพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ในนิพพานธรรมใหญ่ โดยการทำงานของการดึงดูดบ่อเกิด ของทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล หน่วยที่เล็กที่สุดทำงานได้อย่างสมบูรณ์ด้วยการดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาธรรมทั้งหมด ในนิพพานธรรมใหญ่ ดึงดูดบ่อเกิด บ่อเกิดคือการสร้างขึ้นใหม่ เป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล หน่วยต่างๆรวมเป็น ทะเลมหาสมุทร BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล อยู่รวมกันเป็นอู่ทะเลมหาสมุทร BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่งส่วนกลาง จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้าณตำแหน่ง ศูนย์กลาง อู่ ทะเลมหาสมุทร BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นศูนย์กลางในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นศูนย์กลางในการดึงดูดบ่อเกิดใหญ่ เป็นศูนย์กลางในการควบคุม บังคับสั่งการ สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้นิพพานธรรมใหญ่ เข้าสู่ ยุติธรรม เข้าสู่ที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด เข้าสู่ ยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อความมั่นคงยั่งยืนถาวร เที่ยงแท้มีตัวตน เป็นสุขเจริญสำเร็จ ของชีวิตนิพพานธรรมใหญ่ ยั่งยืนยาวนานไม่เสื่อมสลายตลอดไป รับกับนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ การทำงานทั้งหมด มาจากการทำงานของหน่วยที่เล็ก เริ่มต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างหน่วยเล็กๆที่มาจากต้นแบบดั้งเดิม มีความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไป หน่วยดั้งเดิมและหน่วย ที่เกิดใหม่ๆดำรงคงอยู่ตลอด ไม่เสื่อมสลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไป เดินทางไปตาม ส่วนต่างๆของนิพพานทำบุญ ด้วยเส้นทางของท่อทานบุญทั้งหลายที่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลได้สร้างขึ้น ให้เป็นท่อ หรือว่าให้เป็นสื่อนำหรือว่าให้เป็นเส้นทาง ให้ BARAMI สามสิบทัศที่รวมกันเป็นกระแส BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลได้เดินทาง ไปยังส่วนต่างๆ ของ นิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เป็นกระแสเดินทางไปตามท่อทานบุญเดินทางไปตามเส้นทางสายกลางของทุกท่อทานบุญ ทุกท่อทานบุญที่อยู่ในนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล มีเส้นทางสายกลางที่มี BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลไหลเวียนอยู่ตลอดต่อเนื่อง สร้างท่อทานบุญทั้งหลายให้ดำรงอยู่ ยึดธาตุละเอียดและหยาบประกอบกันขึ้นเป็นท่อทานบุญ ให้ดำรงอยู่ในนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล โครงสร้างของ โลกันนรก ทั้งท่อทานบุญแบบมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุที่ประกอบกันขึ้นเป็น โลกันนรก ศูนย์กลางของท่อทานบุญแบบมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ มีเส้นทางสายกลาง ที่กระแส BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลยังไหลเวียนอยู่ได้ ธาตุ และธรรม ธรรมและธาตุ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่อยู่เส้นทางสายกลางของท่อทานบุญทั้งแบบมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ ใน โลกันนรก สร้าง ท่อทานบุญ อยู่ตลอด เพื่อไม่ให้ ธรรม ที่มาจากศูนย์กลางของ นิพพานกิเลสนิพพานอัพยากตาธรรมานิพพานที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโล ที่เข้ามา ในนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลรวมๆที่เราเรียกว่า ธรรมที่เป็นกิเลส หรือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงหรือธรรมที่เป็นความไม่ดีหรือธรรมที่เป็นบาป ไม่ให้ธรรม ที่กล่าวมานี้ คือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลง ยึดเอาธรรม ยึดเอาธาตุ ที่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้าง ดึงดูดไว้ เพื่อให้โครงสร้างรวมทั้งหมด ดำรงเป็น นิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อให้นิพพาน ทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ขยาย ขนาด ให้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆมีช่วงที่ ธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงได้เข้ามาใน นิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำให้ นิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล มีขนาดที่เล็กกว่า นิพพานอื่นๆมีขนาดที่เล็กกว่านิพพานที่เป็นกิเลส เล็กกว่านิพพานที่เป็นอัพยากตาธรรมา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล บังคับให้ทุกท่อทานบุญ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรับรู้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เรารับรู้กันใน การนำของ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ที่ทำงานหยุดเป็นตัวสำเร็จ ทำให้ขนาด ของนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลขยายขนาด ใหญ่ขึ้น เกินครึ่งทาง ที่ถูกทำที่เป็น บาป ทำให้มีขนาดเล็กลง การทำหยุดตัวสำเร็จของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำให้ขนาดนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลได้ขยายใหญ่ขึ้นเกินครึ่งทาง โดยทุกท่อฐานบุญเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้การทำหยุดตัวสำเร็จ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลหรือตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ของกายพระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้าของทุกท่อฐานบุญ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบัญชกาจารย์คนนกอยู่ ของพวกเราทุกท่านของทุกท่อฐานบุญ ศูนย์กลางของ ทุกท่อฐานบุญ ที่อยู่ในจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า เป็นตำแหน่งของ ศูนย์กลางหยุดเป็นตัวสำเร็จ ทุกท่อฐานบุญนึกถึง ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นศูนย์กลางการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิด เป็น หน่วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมเป็นทะเลมหาสมุทร BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รวมเป็นกระแส เดินทาง ไปตามท่อทานบุญต่างๆ ไปตามเส้นทางสายกลางของทุกท่อทานบุญ ทำให้ทุกท่อทานบุญ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโส ซึ่งเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานรวมอยู่ อย่างสมบูรณ์ในตัวเองตั้งแต่หน่วยเล็กที่สุด เป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ พัฒนาตนเองขึ้นได้อย่างต่อเนื่องด้วย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รักษา ทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อการ สร้างนิพพานธรรมใหญ่ให้เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพื่อความมั่นคง ของนิพพานธรรมใหญ่ รับกับความมั่นคงของ นิพพานที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ท่อทานบุญ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรับรู้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล มีกระแสทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไหลเวียนสร้างทุกท่อทานบุญ เป็นสุข เจริญสำเร็จของชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป ธรรมทั้งหลาย ที่อยู่ใน ท่อทานบุญ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถูกพัฒนาปรับปรุง ในการดึงดูดบ่อกเกิดของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโสที่เป็นกระแส ไหลเวียนในท่อทานบุญนั้น ถูกสร้างขึ้นใหม่เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยต่างๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เกิดขึ้นใหม่ๆจากการดึงดูดบ่อเกิด ของทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลในที่ต่างๆที่ปรากฏในท่อทานบุญทั้งหลาย ไหลเวียน รวมไปที่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่อยู่ณศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI สามสิบทัศเป็น พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นหน่วยใหม่ๆที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รวม ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรวมเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างสมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นหน่วยย่อยๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล พัฒนาตนเอง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นสุขเจริญสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นเป็นชีวิต เป็นยังอยู่ ที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด ธรรมทั้งหลายในนิพพานธรรมใหญ่ ถูกพัฒนา สร้างขึ้นใหม่เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว การทำงานของการทำหยุดตัวสำเร็จ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลทำงานได้เกินครึ่งทาง ขนาด นิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ขยายขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ การขยายขนาดใหญ่ขึ้นของนิพพานธรรมใหญ่ จึงเข้าไปสู่ธรรม ที่สร้างวิกฤตให้กับนิพพานธรรมใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆจึงปรากฏเป็นวิกฤต ของชีวิตมากขึ้น ในขั้นตอน ของการขยายขนาด ของ นิพพานธรรมใหญ่ วิกฤตที่เกิดจากธรรม ที่เป็นโลภโกรธหลง ถูกเปลี่ยนเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆที่เป็นสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จของชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงหรือธรรมที่เป็นบาปมีมากวิกฤตที่มีมาก เปลี่ยนเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่มากขึ้นไปตามลำดับเรื่อยๆเป็นสุขเจริญสำเร็จของชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อทุกท่อทานบุญ รับรู้การทำหยุดตัวสำเร็จของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล การทำงานนี้ของทุก หน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทำงาน ตลอดไป ตลอดที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทำงานตลอดไป เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไป วิกฤตที่เกิดขึ้นในนิพพานธรรมบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ก็เป็นการทำงานของธรรมที่เป็นบาปหรือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นงานที่แท้จริง ของนิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล นิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำงานอย่างสมบูรณ์ ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดำรง ชีวิตดำรงยังอยู่ดำรงเครื่องจักรพลังงาน อย่างสมบูรณ์ในตัว ทำงานอยู่ตลอด ทำทั้งหลาย เขาก็ทำงานของเขาเป็นปกติ นิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จึงทำงานของตนเองอย่างสมบูรณ์ ท่อทานบุญทั้งหลาย ปล่อยวางไม่ทำงานให้กับธรรมที่เป็นบาป ไม่ให้ท่อทานบุญ ไปเป็นท่อทานให้กับธรรมที่เป็นบาป ได้ใช้ในการไหลเวียนเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของเขา ท่อทานบุญเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นึกถึงจดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสันทัดพระเดชคุณปู่สดจันทสโล เกิดเป็นผลให้กระแส บารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไหลเวียน ในท่อฐานบุญอย่างสมบูรณ์ ได้ผลของการ เกิดการปล่อยวาง เป็นผลปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ให้ทำที่เป็นบาป เดินทาง ไหลเวียนตามท่อฐานบุญ ของท่อฐานบุญที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เกิดผล ความสุขเกิดผล จาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ไหลเวียนได้อย่างสะดวก เป็นท่อทานบุญที่ให้พื้นที่ ในการเดินทางในการดำรงอยู่ ในการ อยู่ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสในท่อทานบุญนั้นๆ เป็นสุขเจริญสำเร็จชีวิตอย่างต่อเนื่อง ผ่องใส เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่เราคุ้นเคยกันในความหมายของ ละชั่วทำดีทำใจผ่องใส การทำงานทั้งหมด ทำงานแบบที่ครูบาอาจารย์ของเราได้ให้คำ แนะนำได้ให้แนะนำในการทำงานคือการ ทำงาน ของการประกอบเหตุ สังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก ด้วยการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ด้วยผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโส ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก ประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน รวมอยู่ในตัวเองอย่างสมบูรณ์เป็นชีวิต เป็นอย่างอยู่ ยั่งยืน มั่นคงเที่ยงแท้ถาวรมีตัวตนไม่เสื่อมสลาย เป็นสุข เป็นเจริญรุ่งเรืองเป็นสำเร็จเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นตลอดไป